ปีน่าเห็นหิมะตกหาวดองๆค่ะพี่น้องเอ้ย มาไหมลูก Vieni qui พุ้นน่ะ ไปแล่น วิ่งวิ่งวิ่ง ให้แล่นเล่นจักหน่อยค่อยเข้าบ้าน เอ้า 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 พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง อุ้ย คือมีความสุขแท้อีหล่า <laughs> เอ้า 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 พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย หาว หาวบ่ลูก เพิ่นมักหิมะค่ะปีน่า <laughs> หลบหน้าหลบหลัง ฮะ ไปลูกไป เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว ไปเข้าบ้านลูกไป ไป เอาบ่หนาวติน้อไก่น่ะค่ะ ไก่เมืองนอกบ่หนาวติเหรอ หากินหญ้า ตากหิมะเสยค่ะ บุ้ย สบายสบายเนาะ เช้านี้หิมะตกจ้ะพี่น้อง หนาวหนาวค่ะ คือเก่าคือเดิมค่ะ มื้อนี้แม่ปีน่ากำลังสิเดินออกไปร้านค้าเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นทางจักรยานหรือว่าทางเท้าสำหรับคนเดินค่ะ อีกพุ้นก็จะเป็นถนนหนทางใหญ่สำหรับรถใหญ่แล่นเนาะค่ะเนาะ ก็ค่อนข้างสิปลอดภัยค่ะ เฮาก็บ่ต้องย้านว่าสิถืกรถชนเนาะค่ะเนาะ เว้นเสียว่าเขาสิเสียหลักลงมาค่ะ <laughs> เป็นหิมะตกปนฝนเด้อค่ะ ได้ยินเสียงตกจ๊อแจ๊ะจ๊อแจ๊ะบ่ค่ะพี่น้อง โอ้ย หนาวเด้อค่ะเด้ เป็นดอกเห็ดดอกเดียวค่ะ ที่หลงเหลืออยู่ ณ ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็โดนหิมะถล่มลงไปแล้วค่ะ รถก็แล่นไปแล่นมาค่ะ อยู่ข้างทาง โอ้ เบิ่งค่ะ ดอกบักใหญ่ค่ะ เห็ดแช่แข็งค่ะ